กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ สนธิกำลังกับกรมการทหารช่างและหน่วยเฉพาะกิจทัพพระยาเสือลงพื้นที่ตรวจสอบที่ดินกว่า สองพัน ไร่ ที่นายทุนใหญ่สองรายบุกรุกที่ราชพัสดุที่สวนผึ้งราชบุรีนะครับซึ่ง ดี เอส ไอ ได้รับเป็นคดีพิเศษและเตรียมดำเนินคดีกับนายทุนทั้งสองรายนี้ในข้อหาบุกรุกที่ดินของรัฐและทำผิดพระราชบัญญัติป่าไม้ติดตามกับ Sky Report ครับ
ที่ดินเนื้อที่กว่า ห้าร้อย ไร่ที่เห็นอยู่ด้านล่างนี้ อยู่ในพื้นที่ลุ่มน้ำชั้น หนึ่ง เอ ซึ่งถือเป็นพื้นที่ต้นน้ำ ไม่อนุญาตให้เข้าไปใช้ประโยชน์ และเป็นที่ราชพัสดุที่อยู่ในความดูแลของกรมการทหารช่าง แต่ภาพจาก Sky Report พบว่าที่ดินซึ่งเคยเป็นผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ ได้ถูกเปลี่ยนสภาพเป็นสวนยางพาราจนถึงยอดเขาซึ่งที่ดินบริเวณหน้าศูนย์พักพิงบ้านถ้ำหิน หมู่ที่ ห้า ตำบลสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรีแปลงนี้ เป็นของนายวันชัยกาญจนเพ็ญ ถือเป็นหนึ่งในที่ดินสี่แปลง ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ ได้รับเป็นคดีพิเศษเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และวันนี้กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ สนธิกำลังกับกรมการทหารช่าง หน่วยเฉพาะกิจทัพพระยาเสือ ตำรวจตระเวนชายแดนที่ หนึ่งสามเจ็ด และสภ.สวนผึ้ง ลงพื้นที่ตรวจสอบที่ดินแปลงแรกของนายวันชัย โดยต้องขับรถเข้าไปกลางหุบเขา ผู้บุกรุกจะมีการเปิดเส้นทางเข้าพื้นที่ ก่อนจะเข้าไปวางแปลงปลูกยางพารา ซึ่งเดิมมีบุคคลอื่นได้ขออนุญาตกรมธนารักษ์เข้าไปใช้ประโยชน์ที่ดินบริเวณที่ราบเชิงเขาจำนวน สิบสาม ไร่ และได้ขายให้นายวันชัย จนกระทั่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นายวันชัยได้เริ่มเข้าไปบุกรุกที่ดินบริเวณภูเขา ทำการแผ้วถางป่า เผาป่า และวางแปลงปลูกยางพารา จนขยายพื้นที่กว่า ห้าร้อย ไร่ จนขณะนี้ต้นยางพาราน่าจะมีอายุไม่ต่ำกว่า สอง ปี นอกจากนี้ยังมีการสร้างบ่อพักน้ำ ก่ออิฐปูนอย่างแข็งแรงอยู่บนยอดเขา และลงทุนนำท่อ พี วี ซี มาทำประปาภูเขาเพื่อใช้ในการเพาะปลูก นายวันชัยได้ยื่นขอเช่าพื้นที่กับกรมธนารักษ์ แต่กรมการทหารช่างในฐานะผู้ดูแลไม่อนุญาตให้เช่า เพราะเป็นที่ลาดเชิงเขา และเป็นพื้นที่ลุ่มน้ำชั้น หนึ่ง เอ ที่ไม่สามารถเข้าไปใช้ประโยชน์ได้
ทางกชตรวจสอบแล้วก็มีความเห็นว่าไม่ควรอนุญาตให้เช่านะครับเนื่องจากเป็นพื้นที่ลุ่มน้ำแล้วก็ความลาดชันเกิน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และเป็นที่ฝึกของหน่วยทหารครับ ทางธนารักษ์ก็แจ้งให้ทาง คุณวันชัยทราบ ว่าไม่อนุญาต
แม้กรมธนารักษ์จะแจ้งให้นายวันชัยรับทราบว่าไม่อนุญาตให้เช่าที่ดินไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และกรมการทหารช่างได้เข้ามาแจ้งเตือนหลายครั้งแต่นายวันชัยยังกระทำการบุกรุกอย่างต่อเนื่องกองทัพบกจึงยื่นเรื่องให้ ดี เอส ไอ ตรวจสอบ ดี เอส ไอ จึงรวบรวมพยานหลักฐานและเตรียมดำเนินคดีกับเจ้าของที่ดินรายนี้รวมถึงแจ้งไปยังสหกรณ์จังหวัดราชบุรีให้ทำการเพิกถอนนายวันชัยออกจากการเป็นสมาชิกสหกรณ์และรองประธานสหกรณ์ผู้ปลูกสวนยางพาราและสวนปาล์มจังหวัดราชบุรีด้วย
ดูสภาพพื้นที่การอ่านแปลภาพถ่ายทางอากาศนะครับเปรียบเทียบกับปี ก่อนๆในอดีตมีการสำรวจความเสียหายด้านทรัพยากรนะครับว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเมื่อก่อนเป็นป่าไม้ครับแล้วก็ถูกปลูกรุกแผ้วถางไปเท่าไหร่เราจะใช้ภาพดาวเทียมปีล่าสุดเนี่ยนะครับในการที่จะมาดูความเสียหายเพิ่มเติมจากเดิมที่เคยมีที่เคยตรวจสอบมาแล้วนะครับแล้วก็จะคำนวณความเสียหายแล้วก็ประกอบการที่จะดำเนินคดีต่อไปซึ่งจากเบื้องต้นที่ดูแล้วเนี่ยก็พบว่าน่าจะมีมูลความผิดนะครับในในส่วนนี้
สำหรับกรณีของนายวันชัยยังมีการบุกรุกที่ราชพัสดุบริเวณหุบพุวางหมู่ที่ห้าตำบลสวนผึ้งในลักษณะเดียวกันอีกกว่าสามร้อยไร่ซึ่งกรมการทหารช่างและกรมธนารักษ์ก็ไม่อนุญาตให้เช่าซึ่งจากการตรวจสอบวันนี้ก็ยังพบการกระทำผิดปลูกสวนยางอย่างต่อเนื่องและไม่ยอมย้ายออกจากพื้นที่แม้ว่าเจ้าหน้าที่จะเข้าตักเตือนไปแล้วหลายครั้ง วันนี้ ดี เอส ไอ ยังได้ตรวจสอบการบุกรุกที่ดินบริเวณหุบพุบอนหมู่ที่ห้าตำบลสวนผึ้งที่นายสมพงษ์ชวานตันพิพัฒน์นายทุนรายใหญ่แสดงตัวครอบครองที่ดินเนื้อที่กว่า หนึ่งพันห้าร้อย ไร่และมีการแผ้วถางพื้นที่ป่าเนื้อที่กว่า หกร้อยเก้าสิบ ไร่จนกรมการทหารช่างได้แจ้งเตือนให้ออกจากพื้นที่มาหลายครั้งและไม่อนุญาตให้เช่าพื้นที่ซึ่งการลงพื้นที่วันนี้ ดี เอส ไอ ยังพบหลักฐานการเข้าใช้พื้นที่อย่างต่อเนื่องจึงเตรียมดำเนินคดีกับนายวันชัยกาญจนรัตน์และนายสมพงษ์ชวานตันพิพัฒน์ในเร็วๆนี้ขณะที่การบินสำรวจของ Sky Report ก็พบร่องรอยของพื้นที่ป่าถูกไฟไหม้ในพื้นที่ราชพัสดุทั้งบริเวณหุบพุบอนและพื้นที่โดยรอบศูนย์พักพิงบ้านถ้ำหินซึ่งกำลังเป็นปัญหาใหญ่ในการบุกรุกที่ราชพัสดุอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีติดตามได้ในวันพรุ่งนี้นิติกรหอมบุญถ่ายภาพฐปณีเอศรีชัย Sky Report รายงาน
ข่าวสามมิติยังคงติดตามปัญหาการบุกบุกรุกที่ราชพัสดุที่สวนผึ้งราชบุรีเนื้อที่กว่า สองแสน ไร่ นับจากกรมการทหารช่างในฐานะผู้ดูแลและใช้ประโยชน์ได้เริ่มดำเนินการทางกฎหมายกับนายทุนที่บุกรุก สามารถนำที่ราชพัสดุกลับคืนมาได้กว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ไร่แล้ว แต่ว่ายังมีความพยายามในการบุกรุกต่อเนื่องนะครับล่าสุดก็มีการเผาทำลายพื้นที่ป่าเพื่อเตรียมปลูกยางพาราเนื้อที่กว่า สองพัน ไร่ ติดตามกับ Sky Report วันนี้ครับ
การรีพอร์ตพบว่าพื้นที่โดยรอบศูนย์อพยพถ้ำหินนะคะยังคงมีการเปิดพื้นที่บุกรุกที่ราชพัสดุนะคะซึ่งด้านหน้านั้นนะคะก็มีการพบ ไฟไหม้ป่านะคะบริเวณที่อยู่ในพื้นที่ซึ่งอยู่บนยอดเขาเลยทีเดียวนะคะลักษณะนี้เองกรมการทหารช่างซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบดูแลที่ราชพัสดุยืนยันว่าถือเป็นพื้นที่ลุ่มน้ำชั้นหนึ่งเอที่ไม่สามารถเข้ามาทำการเกษตรหรือใช้ในการทำเกษตรกรรมได้สิ่งที่บ่งชี้ชัดเจนเลยนะคะพื้นที่ที่ถูกไฟไหม้นั้นนั้นมีร่องรอยของการวางแปลงหรือว่าทำแนวชั้นดินเพื่อเปิดพื้นที่ในการปลูกยางพาราหรือว่าปลูกปาล์มนั่นเองนะคะ
สกายรีพอร์ตพบพื้นที่ป่าห่างจากศูนย์พักพิงถ้ำหินอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีไม่ถึงสองกิโลเมตรถูกไฟไหม้จนไฟลุกโชนอย่างน่าตกใจกรมการทหารช่างยืนยันว่าที่บริเวณนี้เป็นที่ราชพัสดุในความรับผิดชอบดูแลของกรมการทหารช่างแต่ถูกกลุ่มนายทุนบุกรุกโดยใช้วิธีการเปิดพื้นที่ด้วยการวางเพลิงเผาป่าก่อนจะให้แรงงานต่างด้าวซึ่งเป็นผู้อพยพในศูนย์พักพิงถ้ำหินเข้าไปแผ้วถางและเริ่มวางแปลงปลูกยางพาราโดยเกือบสามปีที่ผ่านมาได้มีการบุกรุกในพื้นที่ใกล้ศูนย์พักพิงถ้ำหินและเริ่มขยายพื้นที่ไปจนเต็มภูเขากรมการทหารช่างได้แจ้งเตือนและดำเนินคดีไปไม่ต่ำกว่าสิบรายแต่ก็ยังพยายามบุกรุกอย่างต่อเนื่องจนขณะนี้น่าจะขยายพื้นที่ไปไม่ต่ำกว่า สองพัน ไร่เห็นได้จากร่องรอยของไฟไหม้ที่ลุกลามไปทั้งเทือกเขา พลโทนิพนธ์ปานมงคลเจ้ากรมการทหารช่างสั่งการชุดลาดตระเวนเร่งเข้าตรวจสอบเพื่อดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้องทันทีทราบว่าเป็นกลุ่มคนเดิมที่พยายามเข้าไปบุกรุกที่ราชพัสดุ ซึ่งกรมการทหารช่างจะดำเนินการอย่างเด็ดขาดโดยเฉพาะพื้นที่โดยรอบศูนย์พักพิงถ้ำหินจะเห็นได้ว่าถูกเปลี่ยนสภาพจากผืนป่าลุ่มน้ำชั้น หนึ่ง เอ ที่อุดมสมบูรณ์กลายเป็นสวนยางพาราเกือบจะทั้งหมดแล้ว นี่เป็นสิ่งที่กรมการทหารช่างในฐานะผู้ดูแลที่ราชพัสดุเป็นห่วงว่าหากยังไม่สามารถยับยั้งพฤติกรรมของคนกลุ่มนี้จะไม่สามารถปกป้องผืนป่าบริเวณนี้ได้ซึ่งทางจังหวัดราชบุรีเคยทำเรื่องเสนอไปยังกระทรวงมหาดไทยขอให้ย้ายศูนย์พักพิงถ้ำหินไปที่อื่นเพราะกลุ่มนายทุนจะว่าจ้างผู้อพยพในศูนย์พักพิงมาทำสวนยางจนเกิดการบุกรุกอย่างที่เห็น อย่างไรก็ตามหลังจากกองทัพบกโดยกรมการทหารช่างและกรมธนารักษ์ได้ร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงสวนผึ้งโมเดลเข้าจัดระเบียบที่ราชพัสดุจำนวนกว่า สองแสนห้าหมื่น ไร่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้ ห้าสิบสี่ ขณะนี้สามารถดำเนินคดีกับผู้บุกรุก ยี่สิบเก้า ราย และชนะคดีนำที่ดินกลับมาเป็นของรัฐได้แล้วกว่า เจ็ดพัน ไร่ และได้ทำการเจรจาขอพื้นที่คืน รวมถึงผู้บุกรุกได้หวาดกลัวเจ้าหน้าที่รัฐจนมีการละทิ้งพื้นที่ไปแล้วกว่า หนึ่งหมื่น ไร่ รวมแล้วก็สามารถนำที่ดินกลับมาเป็นของรัฐได้กว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ไร่ แต่ก็ยังพบพฤติกรรมของกลุ่มนายทุนที่พยายามเปิดพื้นที่เข้าไปปลูกสวนยางพาราและสวนปาล์ม รวมถึงมีการเปิดพื้นที่เพื่อสร้างรีสอร์ทในพื้นที่ลาดชันเชิงเขา ซึ่งไม่ได้รับอนุญาตให้เช่าจากกรมธนารักษ์ โดยยังพบอีกหลายแห่งที่เจ้าหน้าที่ได้เข้าไปดำเนินคดีแล้ว รวมถึงพื้นที่ในความรับผิดชอบของกองพลพัฒนาที่หนึ่ง ซึ่งก็พบว่ามีการบุกรุกสร้างรีสอร์ทสวยงามอยู่บนยอดเขาด้วย
แล้วก็เป็นสิ่งที่เจ้าหน้าที่ยังคงต้องแก้ปัญหากันต่อไปค่ะพิธีกรหอบุญถ่ายภาพธรรมเดชศรีชัยสกายรีพอร์ตรายงาน